สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาเจอกันแล้วครับ อี พี แรกวันนี้สำหรับรายการคนใต้พาแตกเลือดนะครับหรือว่าคนใต้พากินนะครับ เป็น ช่องใหม่นะครับ วันนี้ที่อยากจะนำเสนอเรื่องราวของการเดินทางนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการทำงานอยู่แล้ว บวกกับการได้ นะครับ ควบคู่กับการกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็อาจจะดูบวมๆหน่อยวันนี้นะครับ ก็ มามาเจอนะครับ อาหารที่ผมเนี่ยกินอยู่เป็นประจำที่เวลาเดินทางมานะครับ กรุงเทพมันก็จะเป็นเมนู ง่ายๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ว่าด้วยเรื่องของก๋วยเตี๋ยว ก็วันนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับ ซึ่ง ชุมชนในละแวกของถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ยก็จะใช้บริการกันอยู่บ่อย นะครับ แล้วก็ เป็นซาเล้งสามล้อที่มีเมนูแทบทุกเมนูนะครับ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีนะครับ เครื่องเคียงนะครับ เป็นหนังไก่กรอบจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพร้อมด้วยเกี๊ยวกรอบ เมนูของผมวันนี้นะครับ ที่จะนำเสนอก็คือเมนูนะครับ เย็นตาโฟวุ้นเส้นนะครับ ของคุณแซมนะครับ ก็จะเป็น
ต้มยำ
ต้มยำเส้นหมี่
หมูน้ำตกครับ
นะครับหมูน้ำตกที่ตกคือเหงื่อนะ ไม่ใช่ว่าเมนูน้ำตกนะครับเดี๋ยวนะครับ
เออ
เรามากินกันเลยนะฮะ มาเริ่ม กินกัน
ร่อยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินดีนะแต่ว่า
ก็ตามขนาดของคนนะ
อืม
โอ้
ร่อยพี่น้องเอ้ย
เอาโจนเอาโซ่เอาเกี๊ยบดี
นี่
หนังไก่ หนังไก่เจ้าอร่อยนะครับ ใจเด็กออก บอกเลย เดี๋ยวนะครับ จะมี อี พี ต่อๆไปมาให้ชม เพราะว่า เราจะเดินทางหลายพื้นที่นะครับ ค่อนข้างที่จะทั่วประเทศนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ตราภูตะวันด้วยนะครับ ก็คงจะต้องเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับ สนับสนุนหลักในการ เดินทางนะครับ เพราะว่าจะต้องทำงานควบคู่กันไปด้วยเนาะ นะครับ ทำงานควบคู่กันไปด้วยแล้วก็
ไม่ เล่นตรงๆนี่
อืม
คือจ่ายตังค์กัน
ภูตะวันจ่ายตังค์ให้ ครับก็พี่น้องชาวใต้นะครับที่ชมอยู่ตอนนี้ เอ่ออาหารหลายๆพื้นที่นะครับที่ผมเดินทางไปกินก็ เอ่อค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับในบางเรื่องบางราวก็เพื่อว่าพี่น้องได้ เขาเรียกว่า
ถูกไหม
ไปเป็นเมนูแปลกๆอยากที่ทำให้ครอบครัวได้กินมั่งนะครับก็รายการนี้ไม่ได้ได้มากรอบเรียวๆนะแตกเลือดอย่างเดียว
อืม
ก็ไปเนอะ
เรื่อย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 
เล่นไปกันแล้วก็เล่นไปกัน หมดดราม่านะครับ ไม่มีไม่มีสร้างภาพ อันนี้ชีวิตจริง
ชีวิตจริงครับ
เนี่ยที่เขาเรียกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครละครนั้นสร้างภาพ อันนี้ไม่สร้างภาพ ข้างล่างก็รกๆแบบนี้แหละที่นอน มาอยู่บ้านที่ เกษตรนวมินทร์ครับ ก็ ของกิน ไม่ใช่อาบน้ำดีพี่น้อง ใครมี ร้านอาหารที่ไหนอร่อยๆนะครับแนะนำมา เดี๋ยวสายแตกเลือดนะครับสายกินจะไป แต่ที่สำคัญนะ ต้องมีให้ขายปุ๋ยด้วย ตรงไหนมีลูกค้าปุ๋ยก็ไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวในรายการนะครับผมจะ ทิ้งพิกัดไว้ให้เวลาเวลาเราไปสถานที่ต่างๆนะครับจะนำเสนอให้
ดูนะครับ
นะครับ
นี่
ก็คล้ายๆกับ รายการที่เหมือนกับ
เออเออ
ส่งเสริม
เออร้อนพี่น้อง อืมร้อนพี่น้อง
ส่งเสริม ร้านอาหารท้องถิ่นอะนะครับ แล้วแต่นะมีหลายๆรูปแบบที่เราจะไปกินกัน นะครับบางครั้งก็อาจจะพิธีการสักหน่อยนึง บางครั้งก็อาจจะ ดูเรียวๆไปหน่อยนึงนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย นะครับใต้คอมเมนต์ของใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะอ่านนะครับ ติชมก็ชมก็ขอบคุณติก็ขอบคุณ
จะได้ไปแก้ไขครับ
จะได้ไปแก้ไขนะครับ เพราะว่า อยากนำเสนอมุมมองของ เอ่อแบบสไตล์ ท้องถิ่นท้องถิ่นบ้างนะครับ ร้านไหนอร่อยก็แนะนำมาหรือร้านไหนอยากให้ไปนำเสนอก็บอกมาผมไม่ได้ ไม่ได้เอ่อเรียกว่า เน้นความหรูอะไรมากมาย เน้นอย่างเดียวคือ กินแล้วคนดูอยากกินตามอ่ะ อืม
<coughs> ได้อย่างเดียวครับ
แดกภาษากลางแล้ว แต่ถ้าแตกเลือดนี่ปากใต้เม้นนะ ตกลงมันคือก๋วยเตี๋ยวหนังไก่ใช่ไหม หนังไก่ล้วนๆ อี พี แรกครับวันนี้ได้ชมแน่นอน มีคนเสนอมาแล้วนะครับ ในคอมเมนต์ บอกว่าให้ไปที่ อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ นะครับเดี๋ยวมีเวลาจะไปนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไป ผมก็ พยายามนำเสนออาหาร ทุกๆภาคนะครับ แล้วก็จะ เชิญชวน นะครับงดดราม่าเพราะว่า เอ่อเป็นการนำเสนอนะครับท่านจะจะทานหรือไม่ทานหรือมุมมองจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมผมให้สิทธิ์ของทุกๆท่าน แต่ขาใครขามันของกินใครของกินมันเนาะ นะครับเอ่อ ชอบแบบไหนนะครับก็ก็กินแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมมีหน้าที่นำเสนออย่างเดียว คำว่าอร่อยในที่นี้ก็ อร่อยในสไตล์พวกผมนะครับบางคนอาจจะไปกินแล้วไม่อร่อยก็อย่าโทษกัน เพราะว่า มักใครมักมันเด้อ กาตะหวายเอปลาเนื้อนุ่งกะลำแต่แต่เนาะ ลำไม่ลำก็เหลียวเต้อืม ลำต้นน่าจะไม่ลำบุ้มก็ได้นะประมาณนั้นนะ
อ่าน้ำมูน้ำตาเลยพี่น้อง เป็ดอ่ะ
การกินคือ วัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เป็นข้อมูลในการ เล่าเรื่องราวของการบริโภคหรือการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิต ของแต่ละท้องถิ่นท้องที่ว่า มีการบริโภคอาหารแบบไหนนะครับวิถีชีวิตเป็นแบบไหนนะครับการกินกันแบบครอบครัวเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ ให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ได้รับชม นะครับเดี๋ยวก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆก็อย่าลืมนะครับชมแล้วฝากกดนะครับติดตาม กดไลค์นะครับถ้ามีคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้ก็ยิ่งดีนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ episode แรก ครับ sample ไปก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้จะจะลง นะครับให้ให้ให้ชม นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของ การเดินทางหรือการอยู่กับคนกลุ่มใหญ่นะครับอย่าลืมนะครับการใส่แมสนะครับใส่แมสสำคัญ นะครับเจลแอลกอฮอล์พยายามพกด้วยนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมสองคนขอกินต่อก่อนนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ แวะชิมกันได้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวรถซาเล้งนะครับเผื่อเจอนะครับเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับก็ลองไปใช้บริการกันดูได้เดี๋ยวเจอกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ